Three four 2 3 4เธอคนดี ฉันขอเวลาเธอสักหน่อย ก่อนที่เราจะไปต่อด้วยกัน เธอคนดี ให้ฉันได้พูดอะไรสักอย่าง ใช้เวลาแค่ไม่นาน โอ้โห ถ้าถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ฉันไม่มีชุดวิวาห์ให้เธอได้ใส่ ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีเค้กไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอ ไม่มีการอวยพรใดๆสักใบ ไม่มีฤกษ์ยามดีให้เธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักฉันไหม ยังจะรักฉันไหม ความรักจนๆของคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆ นอกจากเธอ ถ้าถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ฉันไม่มีชุดวิวาห์ให้เธอได้ใส่ ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีเค้ก ไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอ ไม่มีการอวยพรใด สักใบไม่มีฤกษ์ยามดีให้เธอได้รู้กันเลย โอ้ จะไม่มีชุดวิวาห์ให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีการ์ดเบียร์ไม่มีเค้ก ไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอไม่มีการอวยพรใดๆสักใบไม่มีฤกษ์ยามดีให้เธอได้รู้กันเลย แล้วเธอจะรักฉันไหม จะรักฉันไหมความรักจนๆของคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ
ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับผมจะแปะรูปไว้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องที่อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับแต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับ